CRC เคลมตัวเองว่าเป็น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็น ไอ พี โอ ค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มีนาคม Two Minutes by พี่รวยวันนี้เราจะคุยกันเรื่องบริษัท Central Retail Corporation CRC ราคาหุ้นล่าสุดของ CRC ปิดตลาดไปเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ราคา ยี่สิบสี่บาทสิบสตางค์ ถือว่าเป็นราคาวิ่งไปเกือบจะชน ceiling ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับว่า CRC ก่อนหน้านี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ราคาหุ้นของ CRC ลงไปถึงจุดต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อหุ้น เพราะฉะนั้น จุดต่ำสุดขยับขึ้นมาเป็น ceiling เนี่ยถือว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับ CRC แล้ว CRC เคลมตัวเองว่าเป็น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็น ไอ พี โอ ค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา แล้วในขณะเดียวกัน CRC ก็เข้ามาในตลาดพร้อมกับการกันหุ้นส่วนเกินเพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาหุ้น หรือที่เรียกกันว่าหุ้น green shoe จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น ไอ พี โอ ทั้งหมดนั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านหุ้น ซึ่งโดยปกติหุ้น ไอ พี โอ ที่มี green shoe เนี่ยจะติดเครื่องหมาย เอส ที ตั้งแต่วันเข้าตลาดวันแรกไปจนครบ หนึ่ง เดือน ถึงจะปลดเครื่องหมาย เอส ที แต่ราคาหุ้นของ CRC เมื่อครบวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่ปลดเครื่องหมาย เอส ที เนี่ย คือราคาหุ้น ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์เป็นราคาต่ำกว่า ไอ พี โอ ถึง สิบเจ็ด บาทกว่าๆสำหรับหุ้น ไอ พี โอ ตัวอื่นๆที่มี Green Shoe อย่างเช่น เอ ดับเบิลยู ซี หรือว่า บี เอ็ม ไม่มีหุ้นตัวใดเลยนะครับที่ราคาหุ้นในวันที่ปลดเครื่องหมาย เอส ที เนี่ยจะต่ำกว่าราคาจองมี CRC เพียงแค่ตัวเดียว ล่าสุดราคาหุ้นของ CRC ขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาท จากราคาปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แล้วก็มีนักวิเคราะห์จากบล.บัวหลวงออกมาให้ราคาเป้าหมายของ CRC ไว้ที่ สี่สิบสอง บาท ซึ่งตอนนี้มีนักวิเคราะห์จากบล.บัวหลวงสำนักเดียวเท่านั้นที่กล้าออกมาให้ราคาเป้าหมายของ CRC สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าบล.บัวหลวงคือที่ปรึกษาทางการเงินของ CRC นั่นเอง เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมาย สี่สิบสอง บาท จึงเป็นราคาที่บล.บัวหลวงตั้งเอาไว้แน่นอน แต่จะบอกว่า จากราคา ไอ พี โอ สี่สิบสอง บาทร่วงลงมาที่ราคาต่ำที่สุด ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยมันคือการร่วงลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จากราคา ยี่สิบเอ็ด บาทกลับขึ้นไปราคา สี่สิบสอง บาทเนี่ยมันคือการวิ่งกลับคืนไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การกลับคืนไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้น CRC จับตาดูดีๆนะครับ จำไว้นะครับ เรื่องหุ้นรู้ไว้ไม่เป็นเม่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ